สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามข่าวการสู้รบในเมียนมาทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 17 เดือนตุลาคม 2567 สำหรับในรายการข่าวนี้ผมจะนำข่าวการสู้รบระหว่างทหารเมียนมาและกองกำลังกลุ่ม PDF รวมถึงทหารกะเหรี่ยง KNLA ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ กลุ่มแนวร่วมทหารกะเหรี่ยง KNLA ร่วมกับกลุ่ม PDF บุกยึดฐานทัพใหญ่ระดับกองพลของทหารพม่า หรือฐานจอยต่อกง ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ใกล้กับเลเก้ก่อได้สำเร็จนะครับ ทราบข่าวว่าทางกลุ่มแนวร่วมทหารกะเหรี่ยง KNLA และกลุ่ม PDF ร่วมกันบุกยึดฐานทัพใหญ่ของทหารพม่า ฐานทัพระดับกองพล ฐานทัพบิวหาจอยต่อกง ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ใกล้กับตัวเมืองเลเก้ก่อในรัฐกะเหรี่ยงนั้นนะครับ เมื่อในวันที่ 17 เดือนตุลาคม 2567 ในช่วงเวลาตี 5 ของวันนี้ ทางฝ่ายกลุ่มแนวร่วมทหารกะเหรี่ยง KNLA ร่วมกันบุกยึดฐานทัพใหญ่ของทหารพม่า ฐานจอยต่อกง ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ใกล้กับเลเก้ก่อ ในการบุกยึดฐานทัพใหญ่ของทหารพม่าในครั้งนี้ ทางฝ่ายกลุ่มแนวร่วมทหารกะเหรี่ยง KNLA สามารถยึดได้อาวุธหนักปืนใหญ่ของทหารพม่าเป็นจำนวนมาก สามารถยึดได้เครื่องยิงลูกระเบิด 120 มม. หลายเครื่องด้วยกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ทางฝ่ายกลุ่มแนวร่วมก็ได้รายงานว่าทางพวกเขานั้นสามารถยึดได้ฐานทัพจอยต่อกงนั้นเสร็จแล้วนะครับ ทางฝ่ายทหารพม่านั้นได้เก็บข้าวของหนีออกฐานทัพไปเป็นจำนวนมาก รวมถึงผู้บัญชาการของทัพม้า 44 ก็ได้พาลูกน้องหนีออกจากฐานทัพด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นก็ทางฝ่ายทหารกะเหรี่ยง KNLA ส่งกำลังทหารเข้าไปเคลียร์ในพื้นที่ดังกล่าว และสามารถยึดได้อาวุธยุทโธปกรณ์ของทหารพม่าเป็นจำนวนมาก ตามในรูปภาพที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ฐานทัพใหญ่จอยต่อกงนี้นะครับ ฝ่ายทหารพม่ามีการยิงลูกระเบิดใส่บ้านเรือนของชาวบ้านอยู่บ่อยครั้งนะครับ ซึ่งมีรายงานว่าทางฝ่ายทหารกะเหรี่ยง KNLA เขานั้นนะครับ บุกโจมตีฐานทัพใหญ่ของทหารพม่าแห่งนี้มานานกว่า 2 เดือนแล้วนะครับ ก่อนที่ทางฝ่ายทหารกะเหรี่ยง KNLA จะเข้ายึดได้ในวันนี้นะครับ ส่วนการเสียชีวิตของทั้งสองฝ่ายนั้นไม่ได้มีการรายงานแต่อย่างใดนะครับ ว่าทางฝ่ายทหารพม่าสูญเสียทหารเป็นจำนวนเท่าใด และฝ่ายทหารกะเหรี่ยงสูญเสียเป็นจำนวนเท่าใดนะครับ ส่วนการปะทะสู้รบกันที่เกิดขึ้นต่างๆ ในพื้นที่เมียนมานะครับ ก็ ทุกท่านนะครับก็ถามมาว่าทำไมยึดได้เมืองต่างๆ แต่ว่าไม่เห็นจะได้เข้าไปบุกโจมตีเนปิดอสักทีนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอย่างเช่นกองกำลังทหารตะอาง TNLA รวมถึงทหารโกก้าง MNDAA นะครับ หรือว่ากลุ่มสามกลุ่มที่เปิดปฏิบัติการ 1027 ทางตอนเหนือของรัฐฉานนะครับ ซึ่งกลุ่มเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทหารตะอางและทหารโกก้างนะครับ ก็จะจำกัดอยู่ในพื้นที่ทางตอนเหนือของรัฐฉานเท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่าถูกทางฝ่ายจีนนะครับ บีบบังคับให้ทางกลุ่มเหล่านี้ยุติการสู้รบทันทีนะครับ ซึ่งกลุ่มทหารตะอาง TNLA ก็ปฏิบัติการทางทหารอยู่ทางตอนเหนือของรัฐฉานเท่านั้นนะครับ ทหารโกก้างก็ปฏิบัติการอยู่ทางตอนเหนือของรัฐฉานเช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงทางฝ่ายทหารโกก้างเคยประกาศอย่างชัดเจนนะครับ ว่าจะไม่ขยายวงสงครามไปมากกว่านี้นะครับ เนื่องจากว่าถูกทางฝ่ายจีนบีบบังคับนั่นเองนะครับ ส่วนทางทหารอารากัน AA นะครับ ก็ปฏิบัติการในรัฐอารากันนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันตกของเมียนมานะครับ ก็ไม่ได้ขยายวงกว้างแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าปฏิบัติการในพื้นที่ในรัฐอารากันเท่านั้นนะครับ ส่วนทหารตะอางกับทหารโกก้างก็ปฏิบัติการอยู่ทางตอนเหนือของรัฐฉานเท่านั้นนะครับ ซึ่งเหลือไม่กี่เมืองเองนะครับ ที่ทางฝ่ายทหารโกก้างและทหารตะอาง TNLA ยังไม่สามารถยึดได้นะครับ แต่ก็เมืองเหล่านี้คาดว่าน่าจะไม่เกิดสงครามขึ้นนะครับ ถ้าหากว่าทางฝ่ายทหารพม่าไม่เปิดศึกกับทหารโกก้างอีกครั้งนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าฝ่ายทหารพม่าไปเปิดศึกกับทหารโกก้างในพื้นที่ตัวเมืองลาเซียวก็แน่นอนนะครับ ทางฝ่ายทหารโกก้างอาจจะมาบุกโจมตีเมืองใหญ่นะครับ ก็เปลี่ยนไปได้นะครับ ส่วนต้างยานนะครับ น่าจะไม่สามารถมาบุกโจมตีได้นะครับ เนื่องจากว่าทางฝ่ายทหารว้า UWSA เข้ามาในพื้นที่ มาควบคุมในพื้นที่ได้แล้วนะครับ ทางฝ่ายทหารโกก้างไม่กล้าที่จะมาบุกโจมตีทหารพม่าในเมืองต้างยานอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมยึดได้เมือง แต่ว่าไม่ได้มีข่าวว่าทางฝ่ายกลุ่มแนวร่วมสามารถเข้าปฏิบัติการในรัฐพม่า หรือว่าในย่างกุ้ง ในเนปิดอสักทีนะครับ ก็เพราะว่าทางกลุ่มเหล่านี้นะครับ ไม่ได้ขยายวงสงครามต่อไปแล้วนะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ถ้าหากว่ามีความเปลี่ยนแปลงในอนาคตก็อาจจะไปโจมตีนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ทางการจีนบีบบังคับกลุ่มพันธมิตรอย่างหนักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพสหรัฐว้า ทหารเมืองลา NDAA ก็ถูกบีบบังคับนะครับ ไม่ให้ช่วยเหลือทหารตะอางและทหารโกก้างนะครับ ถ้าหากว่าไม่ทำตามข้อเรียกร้องของจีนนะครับ ก็จะถูกปิดชายแดนตามแนวชายแดนที่ติดกับจีนนะครับ เพราะว่าในพื้นที่เขตควบคุมของว้าก็ติดกับจีน และเขตควบคุมของเมืองลาก็ติดกับจีนเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นนะครับ กลุ่มเหล่านี้ก็ ต้องพึ่งจีนเป็นอย่างมากนะครับ ทำให้ทางกลุ่มเหล่านี้ก็ต้องพังจีนด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ